ทิ้งท้ายการคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามชีวิตของคุณลุงสมนึกในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สู้ชีวิตมาโดยตลอดเลยนะคะ ประกอบอาชีพเป็นช่างไม้เนี่ยก็ต้องยอมรับแหละว่าเงินรายได้ ไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตและเลี้ยงครอบครัว ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจมาประดิษฐ์เครื่องบินไล่นก เพื่อที่จะสร้างรายได้เสริมหารายได้เลี้ยงครอบครัว รายละเอียดและการต่อสู้ชีวิตของคุณลุงเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ลุงสมนึกชุ่มวิจารณ์อายุ ห้าสิบเก้า ปี ลูกจ้างช่างไม้ของโรงเรียนบ้านวังคาง อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ลุงสมนึกบอกว่าชีวิตตนเองต้องดิ้นรนสู้มาโดยตลอด ตั้งแต่เล็กจนโต ตนเองชอบประดิษฐ์เครื่องบินบังคับเล่น ทำขึ้นมาบินเล่นคนเดียวว่างๆ ก็ไปบินเล่นที่กว้างๆ และประดิษฐ์เครื่องบินได้ซ่อมเครื่องบินได้ จึงมีคนชอบเครื่องบินมาสั่งทำเครื่องบิน บังคับไปบินเล่น ตนเองก็มีรายได้เสริมจากการทำประดิษฐ์เครื่องบินบังคับขายให้กับครอบครัว และประกอบกับลุงสมนึกก็เป็นเกษตรกรที่จะมีฝูงนกกระจิบตัวเล็กๆ บินมาเป็นฝูงประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตัว บินลงในนาข้าวได้รับความเสียหาย หลังจากนั้นลุงสมนึกจึงเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเครื่องบินที่ตนมีอยู่แล้ว เวลาบินก็มีเสียงดังเหมือนกัน จึงนำเครื่องบินบังคับซูสามสิบที่มีอยู่ลองนำมาบินที่นาข้าวของตนที่มีนกมากวนลงกินข้าว และนำเครื่องบินบังคับขึ้นขับไล่นกในนาข้าว เพราะเครื่องบินมีเสียงดังและไล่ตามนกให้ออกจากนาข้าวได้ผลดีก็จะออกไล่นกสองช่วง คือช่วงเช้าหนึ่งรอบ ช่วงบ่ายสามโมงอีกหนึ่งรอบ ทำติดต่อกันประมาณสิบวัน นกไม่มากินข้าวในนาอีกเลยลุงสมนึกบอกค่ะว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะกำจัดนกไม่ให้มากินข้าวในนาตอนที่ข้าวออกรวงและได้ผลด้วย ข้าวในนาก็ไม่เสียและได้ข้าวเพิ่มมาอีก ประหยัดเงินอีกที่จะไปซื้อประทัดมาจุดไล่และอาจเป็นอาชีพเสริม
ก็ทำขายด้วยครับผมถ้าคนอยากจะเอาไปไล่นกหรือเอาไปเล่นนะครับแต่จริงๆผมผลิตขึ้นมาคือเอาไปเล่นเนาะเอาไปเล่นแล้วก็ทำขายด้วย แต่ผมก็มาทดลองบินเนาะเออมันเอามาไล่นกเนี่ย นี่มันดูว่ามันเฮ้ยมันได้ผล
หากท่านใดสนใจจะสั่งทำเครื่องบินบังคับเพื่อนำไปบินไล่นกในนาหรือจะจ้างให้ลุงสมนึกนำเครื่องบินบังคับไปขับไล่นกในนาของท่านก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ลุงสมนึกโดยตรงเลยนะคะ ถึงจะไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนแต่ใช้บทเรียนของชีวิตใช้ความรู้คู่ดุลพินิจคอยพิชิตความสำเร็จ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ